ในพื้นที่ของจังหวัดระยองท่านผู้ชมคะตอนนี้มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย อุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอเมืองระยองค่ะ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ผู้อำนวยการจังหวัดประกาศให้พื้นที่อำเภอเมืองระยองเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย อุทกภัย เนื่องจากมีฝนตกชุกก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน พื้นที่การเกษตร ประมง ปศุสัตว์ของประชาชน ดังนั้นจึงประกาศให้พื้นที่ 1. ตำบลเชิงเนินจำนวน 8 ชุมชนได้แก่ ชุมชน2พี่น้อง ชุมชนพูนชัย ชุมชนท่าเกตริมน้ำ ชุมชนเกาะกรอย ชุมชนเรือนจำ ชุมชนชายกระป๋อม ชุมชนตีนเนินเกาะหวาย และชุมชนแหลมรุ่งเรือง ตำบลท่าประดู่ 7 ชุมชน ได้แก่ชุมชนศูนย์การค้า ชุมชนหลังวัดป่า 1 ชุมชนหลังวัดป่า 2 ชุมชนตากสินมหาราช ชุมชนสนามเป้า ชุมชนข้างอำเภอทางไผ่และชุมชนสะพานราช ตำบลเนินพระ 6 ชุมชนค่ะ มีชุมชนแขวงทางการ ชุมชนทุ่งตะโนด ชุมชนเนินพระ ชุมชนหนองสนมปักป่า ชุมชนวัดโขดทิมทาราม และชุมชนหลังวัดโขดทิมทาราม ส่วนตำบลปากน้ำมี 7 ชุมชนนะคะ ชุมชนสำริดชุมชนกันปีกปากคลอง ชุมชนมุสลิมปากคลอง ชุมชนบางจาก ชุมชนสมุทรเจดี ชุมชนปากน้ำและชุมชนปากน้ำ2ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยอุทกภัย เพื่อที่ให้ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในพื้นที่ประสบภัยดังกล่าว ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พ.ศ. 2550 แผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ แผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและแผนอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยประชาชนที่อาศัยในเขตเทศบาลนครระยองนะคะที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำท่านสามารถติดต่อขอรับกระสอบทรายได้นะคะที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะสายด่วนหมายเลข 199 นะคะ และหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 038611145 ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ